สวัสดีครับกำลังจัดร้านใหม่เนาะร้านก็มีคันเบ็ดเป็นคันเบ็ดเด็กนะครับเด็กผู้ใหญ่ก็ตกได้นะแต่ว,ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ร้านเล็กๆน,นี้กำลังทำความสะอาดย้ายย้ายร้านจากอีกห้องหนึ่งมาอีกห้องนี้ห้องนี้น่าจะใหญ่จะใหญ่ใหญ่กว่าได้ล็อกนึง เลยย้ายเดี๋ยวจะหาอุปกรณ์มาลงอยู่พอจะก่อนอยู่ร้านเก่าเนาะมันก็ดูแคบๆแ,แ,แล้วมันดูเหมือนว่าของเยอะแต่พอย้ายมาร้านเนี่ยโอ้โหกลายเป็นเล็ก,กน,นิดเดียวเองของตเดี๋ยวจะหาเติมๆม,มาครับก็ดูว่าอุปกรณ์ที่ขายกันก็มีสายดีเนาะสายเอ็นธรรมดา สายเอ็นโหลดถึงตกปลาตกปลาวานินปลาสลิตปาลตปาพงใสกระชังแล้วกบยางคนระับกบยางมีตั้งแต่ราคาสูงสุดนะที่ร้านเนี่ยมีร้อยแปดสิบบาทต่ำสุดก็ตัวละหกสิบบาทแล้วก็จะมีลอก ก็ลอกิเด็กลอกเด็กตัวละร้อยบาทแล้วก็มีพันตกตาฝันม้วก็จะเป็นกองโฟมนะแยกแต่ส่วนกันตอนนี้กําลังอยู่ขั้นตอนการเตรียมร้านอยู่ครับจากร้านหมดส่วนตอนนี้ก็มีเบ็ดเป็นดวงแบ่งขายถังก็สิบบาท นี่เปิดหกถ้าแบบกล่องก็กล่องละสามสิบห้าบาทมีหมูเชื้อมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆครับพอได้ขายก็เปแชมมมก็ไม่มีอะไรมากครับให้ดูเฉ่สรีวิวให้ดูเฉ่สย เดี๋ยวก็อาจจะมีลงของเพิ่มครับแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจัดร้านกันคลิปนี้ก็จบคลิปนี้เท่าน,นี้ครับสวัสดีครับ